ถึงแม้ไม่ได้กินดม
ตอนนี้ เริ่มรู้แล้วทำไมแม่ถึงจ้างมา
นี่แหละคุ้มแล้วแม่คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเอาแม่คุ้มแล้ว
กับการจ้างหนูมาแม่คุ้มมากแล้ว
อ๋อ
นะ ได้หอมหนูเนี่ยไม่ได้กินนี่จะร้องเพลงแบบไม่ได้กินดมกินก็ยังดี ถึงแม้ไม่ได้กินดม สบายใจบ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับครับอย่าเพิ่งกลับ
FC โกรธ
เดี๋ยวเอาวิญญาณกลับคืนมาก่อน
อยู่บ้าน
อะไรนะครับ
กูไปอยู่บ้านมาตั้ง4 วัน
FC ไม่หึงหรอกรุ่นแม่แล้ว56แล้ว
ตอนนี้เริ่มรู้แล้วทำไมแม่ถึงจ้างมา
นี่แหละคุ้มแล้วแม่คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเอาแม่คุ้มแล้ว
กับการจ้างหนูมาแม่คุ้มมากแล้วนะ
อ๋อ
ได้หอมหนูเนี่ยไม่ได้กินนี่จะร้องเพลงแบบไม่ได้กินดมกินก็ยังดี ไม่ได้กิน ถึงแม้ไม่ได้กินดม สบายใจบ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับครับอย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง FC โกรธ
เดี๋ยวเอาวิญญาณกลับคืนมาก่อน
อยู่บ้าน
อะไรนะครับ
กูไปอยู่บ้านมาตั้ง4 วัน
FC ไม่หึงหรอกรุ่นแม่แล้ว56แล้ว
ตอนนี้เริ่มรู้แล้วทำไมแม่ถึงจ้างมา
นี่แหละคุ้มแล้วแม่คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วเอาแม่คุ้มแล้ว
กับการจ้างหนูมาแม่คุ้มมากแล้วนะ
อ๋อ
ได้หอมหนูเนี่ยไม่ได้กินนี่จะร้องเพลงแบบไม่ได้กินดมกินก็ยังดี ไม่ได้กิน ดมกินก็ยังดีถึงแม้ไม่ได้กิน ดม